ใครจะเล่นได้เสียยังไงนั้นก็อยู่ที่เซียนมวยแล้วครับ น้องอันเป็นมวยจากอำเภอเชียงรุ้งนะครับมดแดงไฟเป็นมวยจากอำเภอพานนะครับ
สามสองต่อสามสองต่อ แดงต่อสามสอง
นี่เป็นคู่มวยคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ มวยหญิงแถมพบให้ได้ชมกัน
บัวหน้าป่ะบัวหน้ายกอ่ะ
ระหว่างน้องอันฝ่ายแดงและก็มดแดงไฟฝ่ายน้ำเงินครับ
บัวหน้าป่ะ เล่นแต่บอกหน้าบัวบัวหน้าไหนนะ
สอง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 ต่อ
มดแดงถีบลูกเดียว
เอาสามสองต่อเลยแดงต่อสามสองเลย
เล่นเว้ยดึงแป้
โอ้สุดท้ายครับ มดแดงไฟกับน้องอันครับมาเจอกัน มดแดงไฟเตะซ้าย น้องอันเตะขวามดแดงไฟเตะขวาต่อยขวาครับ มดแดงไฟเตะซ้ายพับใน มดแดงไฟจะได้ใหญ่กว่านะครับ น้องอันถีบซ้าย มดแดงไฟเดินเข้าไป
แดงมาแดงมาแดงมาแดง
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทั้งสองฝ่ายครับ มดแดงไฟเตะขวาลำตัวแล้วโชว์ขวาตาม น้องอันถีบซ้ายเบาๆที่หน้าขาครับ
ร้อยเจ็ดผมลงผมนะ เอาแดงต่อใช่ไหม ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ลงผมเนี่ย
ยังเป็นฝ่ายขยับขยับเข้าไปทางด้านมดแดงไฟนะครับ
อ๋อ มันราคา
ตีแล้วก็มดแดงไฟ ตีเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาน้องอันตีเข่าซ้าย ตีผิด กอดรัดฟัดกันไปตีให้น้องอันตีด้วยเข่าซ้ายที
ร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ฮะ คือว่านี่ต่อใช่ไหมเอาแดงต่อใช่ไหม
หมดยกครับหมดยกที่หนึ่งยกที่สองครับ
ถ้าว่า
มดแดงไฟน้องอันเตะขวามดแดงไฟเตะขวาต่อยขวาครับ น้องอันเดินมดแดงไฟเตะขวาต่อยขวาอีกมดแดงไฟถีบซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวามดแดงไฟต่อยขวาตีด้วยเข่าขวา น้องอัน มดแดงไฟตีมันตีเข่าขวามดแดงไฟเดินน้องอันตีเข่าซ้าย น้องอันพยายามจะโก่งออกมาแค่แต่มดแดงไฟยังพยายามขึ้นเข่าตลอดโดนเข่าซ้ายน้องอัน มดแดงไฟเอาขาขวาเกี่ยวไว้ครับกรรมการช่วยแยกออกมา น้องอันต่อยซ้ายมดแดงไฟต่อยมดแดงไฟต่อยขวามดแดงไฟเตะขวาอีก น้องอันถีบซ้าย มดแดงไฟเตะซ้ายต่อยซ้าย น้องอันเตะซ้ายได้น้องไฟไฟต่อยซ้ายน้องมดแดงไฟเตะขวาต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาอีกน้องอันจับตีด้วยเข่าซ้ายครับออกนอกเชือกกรรมการแยกออกมา น้องอันเตะขวาพับนอก น้องอันถีบซ้ายที่หน้าขา แล้วมดแดงไฟเตะซ้ายเตะขวาต่อยขวาน้องอันจะจังหวัดตีด้วยเข่าซ้าย ตีได้ทีเดียวกรรมการเลยแยกครับ มดแดงไฟเป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับมดแดงไฟเดินเตะขวาคนนึงต่อยขวาที่มดแดงไฟต่อยขวาที่มดแดงไฟต่อยซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวามดแดงไฟยกขาซ้ายขวางไว้น้องอันนี่ตีได้ตีเข่าซ้ายตีตีจนได้ครับ น้องอันเป็นฝ่าย ตั้งรับนะครับมดแดงไฟเตะซ้ายที่พับใน มดแดงไฟต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาอีกมดแดงไฟ น้องอันเข้าไปเตะขวามดแดงไฟต่อยซ้ายมดแดงไฟเตะขวาน้องอันเข้าไปกอดตีด้วยเข่าซ้าย ดันตีด้วยศอกซ้าย ดันหน้าตีไม่ถนัด น้องอันบุกเข้าไปเลยครับโดนถีบมดแดงไฟโดนน้องอันตีด้วยเข่าซ้ายลำตัว ทะเลาะไม่เลิกครับ หมดยกครับหมดยกเลยครับ ยกที่สามครับ มดแดงน้องอันน้องมดแดงน้องอันก็ตีมดแดงก็ตีเข่าขวาตีแล้วน้องอันตีเข่าซ้ายมดแดงตีเข่าขวาครับ น้องอันตีเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้าย น้องอันตีเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวามดแดงตีขวาน้องอันตีด้วยเข่าซ้ายน้องอันตีเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายที น้องอันเป็นมดแดงถีบซ้าย มดแดงตีศอกซ้ายตีเข่าขวาน้องอันตีเข่าซ้าย ไม่ลงทุนจริงๆกับน้องอันนะครับ เอาไปแล้วมดแดงตีศอกขวาต่อยซ้าย ตีในเข่าขวาแต่ได้โดนแข้ง ดันกันเข้ามุมกรรมการครับ มดแดงต่อยซ้ายน้องอันจับได้ตีในเข่าซ้ายตีในเข่าซ้าย ตีในเข่าขวาตีในเข่าซ้าย มดแดงหยุดไป น้องอันโดนมดแดงเตะขวาน้องจับขาได้แข็งก็ตีด้วยศอกขวาอีกทีน้องอันมดแดงตีด้วยเข่าขวา น้องอันตีด้วยเข่าขวา มดแดงเอาขาขวาเกี่ยวไว้กรรมการแยก เอาไป มดแดงต่อยซ้ายน้องอันเตะซ้ายมดแดงเตะขวาน้องอันเข้าไปจับเบี่ยงเข้ามาด้านนอก ตามมดแดงตีน้องอันก็ตีเข่าขวา มดแดงยกขาซ้ายขวางไว้ มดแดงต่อยขวาสองหมัดน้องอันมดแดงตีเข่าขวา น้องอันตีเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายมดแดงตีเข่าขวา น้องอันตีเข่าขวามดแดงเอาขาขวากอดไว้ มดแดงถีบซ้ายที่หน้าท้องน้องอันตีขวามดแดงน้องอันตีซ้ายที มดแดงถีบซ้ายมดแดงต่อยขวาน้องอันเข้าไปตีด้วยเข่าซ้าย มดแดงตีเข่าขวาตีเข่า น้องอันตีขวาตีด้วยเข่าซ้ายมดแดงก็ตีเข่าขวาน้องอันตีเข่าซ้ายน้องอัน ติดเชือกทางด้านมุมไฟยก โอดยกพอดี อะไรครับ ห้ายกครับ น้องอันเตะขวาครับมดแดงถีบซ้าย น้องอันถีบซ้าย มดแดงต่อยซ้ายขวาต่อยซ้ายต่อยขวาน้องอันเข้าไปจับ มดแดงโดนเข่าโดนเข่าซ้ายมดแดงตีเข่าขวาน้องอันโดนมดแดงเอาขาขวาเกี่ยวไว้แล้วติดเชือกแยกออกมา มดแดงถีบซ้ายหน้าท้องตีต่อยน้องอัน ตีด้วยเข่าซ้ายลำตัวตีด้วยเข่าซ้ายทีตีด้วยศอกซ้ายตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา มดแดงออกไปนอกเชือกน้องอันบุกโดนศอกครับน้องอัน แต่ก็ยังตามไปตีเข่า มดแดงนั้นเอาเข่าซ้ายอัดไว้ที่หน้าท้อง มดแดงถีบน้องอันก็ถีบเหมือนกัน มดแดงเตะซ้ายต่อยขวาโดนหน้าน้องอันเข้าไปจับตีด้วยเข่าซ้าย มดแดงเอาขาเดินน้องอันก็พยายามตี มดแดงยามซ้ายต่อยซ้ายน้องอันตีด้วยเข่าซ้าย พยายามจะตีแต่ตีตีด้วยเข่าขวา มดแดงยามซ้ายน้องอันถีบซ้าย มดแดง มดแดงไฟต่อยซ้ายต่อยขวาครับมดแดงไฟน้องอันเสียบ มดแดงเตะขวาน้องอันตีด้วยเข่าซ้าย ตีด้วยเข่าขวาอีกออกนอกเชือกครับแยก น้องอันเข้าไปจับ ดึงตีได้หรือเปล่า ตีด้วยเข่าตีด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวา มดแดงไฟโดนเข่าซ้าย โอ้โห หมดยกครับหมดยกเพื่อหาผู้ชนะ และหาคนได้ตังกลับบ้านครับ กรรมการ วุฒิพงศ์ มดแดงเตะขวา น้องอันมดแดงต่อยขวาน้องอันตีตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายตีเข้าขวา มดแดงเอาขาซ้ายขวางไว้ มดแดงเป็นฝ่ายเข้าครับมาถึงตรงนี้ เตะขวาต่อยขวาครับมดแดงเตะขวาเตะขวาน้องอันจับ ตีได้หรือเปล่าตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวา ลุกขึ้นมา มดแดงเตะซ้ายน้องอันตามไปจับตีเข้าซ้ายตีเข้าขวา ตีโอ้ ครับ หา ช่องตี มดแดงไฟเตะขวาบ้าง เตะขวาคนละแข้งน้องอันมดแดงต่อยซ้ายขวาน้องอันจับได้ตีตี ตี เข้าขวาอีกเข้าซ้าย โอ้ครับ หมดยกสุดท้าย กรรมการดูคะแนน จะออกทางไหนเดี๋ยวดูหน่อยครับพี่น้อง จบคู่นี้แล้วกลับบ้านใครบ้านมัน ทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับหลังจากชกกันครบนะครับ อ่าก็จบกันไปสำหรับรายการมวยคืนนี้ครับ